ตัวละครใหม่ตัวตนแห่งราคะมิกะ และตัวละครแจกฟรี SSR โคโค่หน่วยสืบลับพร้อมกิจกรรมปริศนาที่ซ่อนเร้นที่เราไม่ควรพลาด สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Cat Fantasy สำหรับตัวละครแจกฟรี เราสามารถมารับได้เลยนะครับ จากภารกิจลับจับโคโค่เงื่อนไขง่ายๆ เพียงแค่เราเช็คอินในแต่ละวัน ก็จะได้รับโคโค่หน่วยสืบลับมาเลย รับได้แบบง่ายมาก เช็คอินวันต่อๆมา ก็จะได้รับพาไถทั่วไป แบบนี้ไปเรื่อยๆ และวันที่ 10 เราก็สามารถได้รับโคโค่อีกหนึ่งตัว นอกจากนี้เขาก็ยังมีจากการขายจำกัดเวลา โคโค่แมวหนุ่มฟิตเปี้ยแพ็คนี้จะซื้อได้แบบไม่จำกัดจำนวน แต่ถ้าเป็นแพ็คโคโค่แมวเด็กเงี้ยว อันนี้จะลดถึง 730% ซื้อได้ 2 ครั้งด้วยกันนะครับ เราก็จะสามารถทำโคโค่โดยรวมจากการล็อกอินครบ 10 วันถึง 3 ดาวได้แบบไม่ยาก ผมซื้อมาเลยแล้วกันนะทริง เขาก็จะเป็นชิปเศษแบบนี้ที่เหลือก็รอล็อกอินให้ครบ 10 วัน เราจะได้ปลดขีดความสามารถของโคโค่แมวหนุ่มได้มาแบบมาโข ส่วนคุณสมบัติของโคโค่เขาจะเป็นพาโทสสีแดง รูปทรงอนุภาพ 3 ธาตุสายเลือดแมววิเชียนมาส โดยมี ultimate skill จู่โจมชี้ชะตา damage เป้าหมายเดี่ยว damage ต่อเนื่อง เขาจะสร้าง damage ใส่ศัตรู1คน 224%ของพลังโจมตี และติดเอฟเฟกต์ After Shock ใส่เป้าหมายที่โดน damage เป็นเวลา 3 turn ผลของ After Shock เมื่อจบ turn จะสร้าง damage ต่อเนื่อง 45%ของปริมาณ damage ที่สร้าง ในกรณีที่เราปลดล็อกดาวถ้าถึง 5 ดาวได้ความแรงจะอยู่ที่ 319%ของ Attack กันเลยทีเดียว แรงมากๆนะครับ ส่วนถ้าเป็น skill ใช้งาน เงาสลาย damage เป้าหมายเดี่ยว damage ต่อเนื่อง เขาจะสร้าง damage ศัตรู1คน 160%ของพลังโจมตี และติดเอฟเฟกต์ After Shock ได้เหมือนกัน ก็เป็นเวลา 3 turn ด้วยกันนะครับ ส่วนอีกหนึ่ง skill จะเป็น skill buff เขาจะเพิ่มทักษะที่เกี่ยวข้อง Attack ให้กับตนเองเป็นเวลา 3 turn ในส่วนของ Passive Skill กฎแห่งการอยู่รอด เมื่อใช้ skill หาก SP ของเป้าหมายเหลือน้อยกว่า 60%เขาจะเพิ่มพลังโจมตีของ skill นี้ขึ้นอีก 12%การที่ปลดล็อกดาวเปอร์เซ็นต์ของ Attack ก็จะเพิ่มมากขึ้น ส่วน Effect ดาวหลังจากที่เราปลดถึง 3 ดาวนะครับ เมื่อเริ่ม turn หากฝ่ายศัตรูเหลือเพียง 1 ตัวใน turn นี้ เขาจะเพิ่มอัตราการเจาะเกราะเพิ่มขึ้น 20%และถ้าเราปลดล็อกเมื่อ 5 ดาว เมื่อใช้ skill ultimate เอฟเฟกต์เปราะบางใส่เป้าหมาย 2 ชั้นเป็นเวลา 3 turn ด้วยกัน Life skill skill ตกปลาอัตราการได้รับปลาใหญ่อ่าวอาเกตเพิ่มขึ้น 8%สามารถ buff ตัวเองได้แล้วก็โจมตีเป้าหมายเดี่ยวได้แบบโหดมากๆ เมื่อเห็นแบบนี้แล้วเราสามารถเอามาเล่นเข้าคู่กับทีมแดง ณปัจจุบันของเราได้เลย เป็นหนึ่งตัวละครที่ทำแล้วคุ้ม ยิ่งถ้าเพื่อนๆมีงบเติม ปลดล็อกไปให้สุดก็จะปลดล็อกดาวได้แบบง่ายมาก เพราะอย่างน้อยเราได้ตัวละครแจกฟรีอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเราอัปเกรดถึงตัวละครระดับ UR ยังได้ costume โคม่าก็จะเพิ่มความเท่ให้กับตัวละครไปอีก การที่เราอัพอาวุธเฉพาะจะเพิ่มผลของเงาติดตาม damage พื้นฐานเพิ่มมากขึ้น ก็จะโหดขึ้นแบบมากๆ ส่วนสำหรับเซตอุปกรณ์ที่แนะนำด้วยความที่ว่าเขาเป็นสายโจมตี หาที่บวกพลังโจมตีเยอะๆเข้าไว้ อาจจะใส่เป็นเซตอัตรา critical 2 ชิ้น 2 เซต แล้วไปใส่เซต damage critical ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ยังสามารถใส่พวกตัวละครชิโร่เป็นตัวละคร support เพื่อเพิ่มอัตรา critical ให้ได้อีกด้วยนะครับ และอีกหนึ่งตัวสำหรับตัวละครใหม่มิกะ ตัวตนแห่งราคะ เขาก็จะเป็นระดับ SSR โจมตีเดี่ยว พาโทสสีน้ำเงิน จะมี skill ultimate โจมตีเป้าหมายเดี่ยวโจมตีแบบไม่สนเกราะที่จะได้ผลของ damage จริงด้วยนะครับโคตรโหด ส่วนอีก skill หนึ่งเนี่ยจะเป็น skill พร้อม buff สร้าง damage และ buff damage สุดท้ายของตนเองสร้างเพิ่มมากขึ้น อีก skill หนึ่งนะครับก็จะสร้างความเสียหายพร้อม damage จริงของ Attack แบบโจมตีไม่สนเกราะ เป็นตัวเจาะเกราะชั้นดี ยิ่งเป็นในส่วนของ passive ทุกครั้งหลังใช้ skill จะเพิ่ม damage critical ขึ้น 2%ซ้อนทับกันได้ด้วยนะครับ ไม่จบเพียงเท่านั้นใน1 turn หากฝ่ายเราตัวอื่นใช้การ์ด skill โจมตี 2 ใบตัวตนแห่งราคะ เขาจะสุ่มเป้าหมายเพื่อโจมตีตามด้วย skill เคียวสะบัดเงา มีผล 2 ครั้งตอน1 turn ก็จะเป็น skill นี้นะครับเคียวสะบัดเงา แค่นี้ก็โหดแบบมากๆแล้ว ยิ่งเราอัปเกรดดาว 1 ดาวก็จะปลดล็อกเคียวสะบัดเงาสร้าง damage สุดท้ายเพิ่มมากขึ้นถึง 20% 4 ดาวการ์ดโจมตีของตัวตนแห่งราคะ มีโอกาสเกิดเอฟเฟกต์โจมตีตาม 6 ดาวนี้แบบสุดทางมากๆจำนวนการโจมตีตามสูงสุดต่อ turn บวก 1 ก็ตีได้ถึง 3 ครั้งด้วยกัน มิกะเขาก็จะมาให้เราเปิด ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปเปิดได้ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่าง skill ของมิกะกัน เอาแบบโจมตีปกติก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลยด้วยเคียวสะบัดเงา ที่เวลานั้นถ้าใช้ skill 2 ครั้งใช่ไหมเขาก็จะพุ่งไปตีด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ จะเป็นนี่เคียวสะบัดเงาก่อน เคียวจู่โจมนะครับ แล้วก็เคียวสะบัดเงาแบบนี้ครับผม เรียกว่าโคตรดีโคตรโหด แล้วถ้า ulti แล้วก็โจมตีธรรมดาใช่ไหม อันไหนก็ได้ คือรวมถึง skill ของเขาด้วย เขาก็จะมีเคียวสะบัดเงา เพิ่มเติมอยู่แล้วปึ้ม แล้วก็ฟุบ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 เนี่ยคิดดูถ้าเราเล่นสายคีหรือเราลง4ตัวละครอยู่แล้วใช่ไหมครับ skill ก็จะต่อเนื่องแบบมากๆ แต่การที่เขาจะไปโจมตีต้องเป็น skill โจมตีนะครับ พวกเนี้ยปึ๊บ ultimate ของทิสเปียงเข้าไปก่อน แล้วก็เคียวจู่โจม จากนั้นเขาก็จะใช้งานเคียวสะบัดเงาแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นพวก skill เปิด buff อาจจะไม่เกิดผล แต่โดยส่วนตัวผมชอบมากเลยนะ โอ้โห โคตรเก่งอ่ะ อีกทั้งก็เป็นสีน้ำเงินด้วย สีน้ำเงินตัวละครครบทีม full team อ่ะยังน้อยอยู่ ถ้าเอาตัวละครนี้มาเพิ่มเติมนะยังไงก็ได้เล่นเล่นได้แน่นอน ยิ่งถ้าเราทำการอัปเกรดตัวละคร อย่างได้รับตัวละครปุ๊บก็จะได้รับของรางวัลเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นโอปอ ชิปสีน้ำเงิน อาหารว่างที่หรูหรา อัปเกรดถึง UR ก็ยังได้รับของอีก และถ้าเราอัปเกรดเลเวลถึงเลเวล60 หรือถ้าเราอัปเกรดดาวนะครับ ของรางวัลเนี่ยรอเพื่อนๆอยู่แบบเยอะมากๆ ส่วนมิกะเขาก็มาในตู้ตัวต้นแห่งราคะ เราสามารถไปทำการเปิดสุ่มได้เลยนะครับ ลองเปิดสุ่มกันดูหน่อยทริงไปต่อเท่าไหร่แล้วเนี่ยรอบนี้แหละครับ มาแน่นอน นี่ มิกะ มาแล้ว และสำหรับทีมของมิกะเราสามารถลงพวกตัวละครโจมตีเน้นๆเนื้อๆได้เลยนะครับ ถ้ามีสีฟ้าก็ลงให้หมด เพราะเขาจะได้ตีแบบต่อเนื่อง จะได้เกิดผลของ passive ได้ดีที่สุด ป่ะลองดูตีหน่อยละกันนะครับ ปรับสักความไวคูณ2ชิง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  ควรไปก่อนแล้ว ปึ๋ม เนี่ยแหละ skill 2ที โจมตี2ทีนะครับ เขาก็จะได้รอบในการโจมตีเพิ่ม ชุชุชุ โอ้โห โอ้โห ฝั่งตรงข้ามเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ปั่นไปก่อน เคียวสะบัดเงา ชิโร่โจมตี น้องฝนโจมตี แล้วก็ระบำดอกกุหลาบ ฝั่งเราเกือบหล่นแล้ว ค่อยๆใช้ skill ไป เคียวสะบัดเงาอีกทีหนึ่ง เปี้ยงใส่คำสาป แล้วปั่น ไม่นะ ถ้าไม่ตายเลยล่ะเนี่ย ชิง โอ้โห หนักหน่วงอยู่เหมือนกัน ถ้าไม่ตายกลับไป เคียวผ่ามิติ ถู เรียบร้อย 12,000นะครับ ของยังไม่ได้ทำ <laughs> เอาอันติเมตของชิโร่ไปกิน บัม 50,000 กว่า และของน้องฝน ตุ้ม ซ้ำ นี่ขนาด0ดาวนะครับคิดสภาพถ้าทำ6ดาวนี่
お前らが殺され
สุด และอย่างที่เกิดเขามีกิจกรรมปริศนาลับที่ซ่อนเร้นมีเวลาให้เราเล่นถึง2อาทิตย์ด้วยกันนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 23 เราสามารถไปเล่นเนื้อเรื่องกิจกรรมในบทต่างๆเพื่อเก็บรวบรวมผลไม้ต้องห้ามแบบนี้เราก็จะได้รู้เรื่องราวความสนุกอรรถรสในการสืบสวนและถ้าเราอยากรู้เรื่องในตอนต่อๆไปก็ต้องสะสมแอปเปิลให้ถึงตามที่เขากำหนดเพื่อปลดล็อกโดยผลไม้ต้องห้ามนี้เรายังสามารถหาได้จากรายชื่อภารกิจเขาจะมีภารกิจประจำวันเพียงแค่เราล็อกอินในทุกๆวันอัปเกรดเลเวลตัวละคร1ครั้งต่อวันใช้พาโทสหรือพลังงานนะครับ300หน่วยต่อวันผ่าน dungeon อุปกรณ์1ครั้ง refine อุปกรณ์จะเป็นอุปกรณ์ส่วนไหนก็ได้ส่งข้อความในชมรม1ครั้งเพียงเท่านี้ก็จะสำเร็จภารกิจเราก็มารับได้ในทุกๆวันนะครับและยังมีภารกิจแบบจำกัดเวลาที่อันนี้เราจะได้รับผลไม้ต้องห้ามค่อนข้างเยอะแต่สำเร็จแล้วสำเร็จเลยนะก็จะมีขนส่งทางอากาศ2ครั้งเราสามารถไปบรรจุสินค้าและก็ส่งออกรอเวลาและส่งรอเวลาและส่งรับสมัครสะสมโดยรวมแล้ว50ครั้งได้รับอุปกรณ์สีส้มใดก็ได้โดยรวมแล้ว30ชิ้นเข้ารวมผนึกกำลังโดยรวมแล้ว18ครั้งจุ่มแคสบอล35ครั้งและก็รีไฟอุปกรณ์140ครั้งก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นทั้งหมดเราก็จะได้รับผลไม้ต้องห้ามแบบครบครันจากนั้นเราเอาผลไม้ต้องห้ามเนี่ยไปแลกของได้ไม่ว่าจะเป็นพาไทแบบพิเศษแลกได้ถึง10ครั้ง 1,000 พาไทเลยนะพาไทแบบทั่วไปเหรียญแคตโตคูปองขายรวดเร็ว EP ตั๋ว recompose ขาดอันไหนเลือกอันนั้นได้เลยเดี๋ยวอัปเกรดตัวละครเลเวล55กันสักหน่อยหนึ่งละกันนะครับ เพื่อเอาพลังและก็ค่า status เพิ่มขึ้นและ costume อย่างละเลเวล10และเอามาลงหอคอยสีแดงเดี๋ยวมาลองดูความสามารถของโคโค่กันสักหน่อยนึง
ちの出番だ
Battle Start
じゃあ、レインコート
มาลองหวดกันดูนะครับ
プレスに持っていくからね。
ก็ถ้าเรามีตัวฝนนะบอกเลยว่าโคตรดีนะครับ ตัวนี้นี่คือ The Bag <laughs> ตัวอื่นก็ตามยถากรรมนะครับนี่เปิดปั๊บไปแล้วโคโค่ ตีด้วยโดโรธี เดี๋ยวรอบหน้านะครับ โดนแน่นอนพวกนี้ โอ้แต่โล่ของเขาหนามาก งั้นเดี๋ยวปรับคูณ3กันสักหน่อยนึงเร่งความไวไปครับ จิง ปิ๋วนี่โอ้โหดูตัวเลขชี้ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ ผ่านได้แบบสบายๆ หอคอยสีแดง และจัดทีมแดงในการต่อสู้ด้วยนะ
ほら、また新しいお客さん
ไปต่อที่ด่านถัดไป
わ。
ชั้นที่56หุ่นเชิด ชิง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 
始まるよ。
เปิด buff ไปก่อน
あちらのお客様をもてなしなさい。
SP เหลือแค่นี้ โคโค่น่าจะเก็บได้อยู่นะครับ เอาโดนคำสาปหล่นไปก่อนซะแล้ว คำสาปของโดโรธีก็แรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ก็เร่ง speed ไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะจบ นะ2 turn ถ้ามอนแบบปกตินะครับ turn 2 turn นี้ก็รู้เรื่องแล้ว เนี่ยสามารถเซตทีมแบบนี้ได้เลยโคโค่ก็เป็นตัวละครปิดไป
ほら、また新しいお客さんが来てくれましたわ。
เราจะได้หาพาไทแบบธรรมดา ได้แบบง่ายขึ้น
の庭に遊びに来てください。
เพราะว่าหอคอยพวกนี้จะทำให้เราได้รับพาไททั่วไปเนี่ยเยอะ โคตรๆนะครับ1ชั้นได้100แต่ชั้นที่5ก็จะได้
まるよ。
500
あちらのお客
เยอะมากนะครับแล้วก็เรียบร้อยนะครับเด้ง ชิงโดนคำสาปหล่นอยู่ดี
ほら、また新しいお客さんが来てくれましたわ。心配しないでください。
ชั้น59
私。
ลองดูหน่อยซิว่าเหมือนกันหรือเปล่า ส่วนใหญ่แล้วจะมีความยากทุกๆ5ชั้นนะครับ เรียบร้อยครับ จบ
ほら、また新しいお客さんが来てくれましたわ。心配しないでください。
แล้วก็ชั้นที่60
私がお守りします。
ชิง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 ลองออเตอร์แบบเดิมไปก่อนนะครับ เปิด buff แล้วค่อยตีอ่ะชั้นอย่างนี้ก็คือถึกมากขึ้น โอ้มีฟื้นฟู SP ด้วย ตีมา3ที ของจริงของเรามันต่อจากนี้นี่แหละ นี่นี่นี่
踊りましょう。
ตีได้ตีไป แต่เราจะน็อก เปิด buff ขั้น2 skill ลอง <laughs> skill ลงหรือเปล่า
今日の風雪を遮るのに、この傘だけで十分でしたね。
組長は
ในลองแบบเปิด buff แล้วโจมตีหน่อยแล้วกันนะครับ
ダメ。あんまりやきもちは落ちないの。
ฟืบปรับเพิ่ม Attack อย่างนี้เราสามารถเน้นตัวที่เลือดเยอะที่สุด แล้วค่อยโจมตีก็ได้เหมือนกันนะครับ มีการ์ด skill มาอยู่ ผมก็จะโจมตีตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวฮิวไปก่อนนะครับ
こんなにだらけていたら、お客様に失礼だと怒られてしまいますね。
เพราะเดี๋ยวเราจะได้ลองใช้ท่าไม้ตายดู ในรอบหน้า มาละ skill SP ขอลองโยนเฉิมหน่อย ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โคม่า วิ่งไป ปาดจิงโอ้โห 76,000 โคตรแรง
ないでください。
ความสนุก
ここなら
จะต่อจากชั้นที่สูงมากขึ้นนะครับ
私がお願いします。
เราจะได้เห็นแอนิเมชันมากขึ้น
もう
auto เหมือนเดิมไปก่อน
始まるよ。
นี่ครับเริ่มตีไม่เข้า buff ไปก่อนหนึ่งจังหวะ แล้วก็ตีใส่คำสาปด้วยโดโรธี ฝั่งตรงข้ามโจมตีมา ติดสถานะเลือดไหลด้วย ไม่เป็นไร เราพร้อมมี skill เก็บ ฮิวด้วยฝน เก็บเดียวทางด้านขวาไปก่อน แล้วก็เก็บทางด้านซ้ายนะครับ โดโรธีตีหมู่ ลางทดลอง เขาเปิด ultimate มา โอ้โห เน้นโคโค่ซะด้วย ไม่ได้แล้วอย่างนี้ ขอดูหน่อยสิ เปิด buff แล้วก็โจมตีสินะ ตีไปหน่อย ไม่รู้ว่าจะหล่นก่อนหรือเปล่านะครับ จึ๊บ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  20,000
では私の番ね。千の山に
ยุนเพย ulti ตึม 25,000ระบำกุหลาบ 8,700 skill พิเศษมาอีกทีหนึ่งสินะ เราอย่าไปแคร์อย่าไปซี ultimate ของโคโค่มาแล้ว ตีพร้อมปิดนะครับ ถ้ารอบนี้ไม่จบไม่รู้จะว่าไงแล้ว จู่โจมชี้ชะตา ปาดแบบเนื้อๆปึ้ม ไม่คี35,000นะครับ ถ้าคียังไงก็หล่น ตัวละครใหม่ก็ได้ ตัวละครแจกฟรีก็มีอย่างโคโค่แมวตัวผู้ที่เพื่อนๆไม่ควรพลาด เข้ามาพร้อมกิจกรรมบอกเลยนะครับ โคตรเดือด ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ part หน้า อย่าลืมมาทำการ login เพื่อรับตัวละครแบบฟรีๆกันนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเกมอยู่ใต้ล่างคลิป มาดาวน์โหลดเล่นกันเยอะๆนะ ดูท่าไม้ตายนี่สิครับ โอ้โห บอกเลยว่าโคตรเท่